นิทานธรรมะ เรื่อง มหานรก8ขุม ตอนที่ 5 โกรธครั้งเดียว ติดนรกทั้งชาติ นรกขุมที่ 5 กาฬสูตตนรก นรกแห่งผู้มีใจอาฆาต พยาบาท ผูกเวร ไม่ให้อภัย และจองเวรแม้เพียงเรื่องเล็กน้อย ความโกรธ แม้จะแค่ชั่วครู่ แต่ถ้าไม่รู้จักดับ ก็กลายเป็นไฟที่เผาชีวิตทั้งตัวเองและผู้อื่น เฮียเด่น เป็นเจ้าของร้านชำที่ดังในย่านนี้ เคยช่วยเหลือคนมากมาย แต่ใครทำผิดกับเขา แม้แต่นิดเดียว เขาไม่เคยลืม แม้ลูกน้องแค่ทำของตกแตก เขาก็โกรธ3 ปี คนมาขอยืมเงิน แล้วจ่ายช้าไปวันเดียว เขาด่าจนอีกฝ่ายไม่กล้ามองหน้า ภรรยาเตือนบ่อยๆว่า ปล่อยวางบ้างนะเฮีย คนเขาก็มีผิดพลาดกันได้ แต่เฮียตอบสั้นๆว่า ใจดีเท่ากับโง่ จะให้มันขี่คอเหรอ วันหนึ่ง ม้า ลูกน้องเก่า โทรกลับมา ขอขมาเรื่องอดีต ตอนนั้น เขาเคยทำเงินหล่นหายตอนไปส่งของให้เฮีย แล้วหนีไป เพราะกลัว ตอนนี้เขากลับใจแล้ว เป็นคนดี มีครอบครัวใหม่ เฮียครับ ผมอยากขออโหสิกรรม ผมผิดไปแล้วจริงๆ แค่ได้ยินเฮียให้อภัยผมก็พอใจแล้ว แต่เฮียเด่นกลับตะคอกกลับว่า ไปตายซะ คนอย่างมึงไม่มีวันที่กูจะยกโทษให้มึงหรอก แล้วกดสายโทรศัพท์ทิ้ง ไม่กี่วันหลังจากนั้น เขาได้รับข่าวว่าม้า ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต เฮียเด่น เริ่มฝันร้ายทุกคืน เห็นม้ามายืนข้างเตียง เงียบๆ ไม่พูดอะไรเลย เฮียเด่นเริ่มป่วย เป็นโรคหัวใจวายเฉียบพลัน และคืนหนึ่ง เขานอนหลับไปไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย เมื่อจิตเฮียดับลงพร้อมความอาฆาต เขาไม่ได้ไปไหนไกล แต่ตกลงในกาฬสูตตนรกทันที พื้นดินดำสนิท ไฟเริ่มลุกไหม้ขึ้นมาจากพื้น เขาลืมตาขึ้น พบว่าตัวเองถูกโซ่ตรึง ไว้กลางเวทีประหลาด รอบตัวเขาคือคนที่เขาเคยไม่ให้อภัย แต่ละคนมีเปลวไฟแค้นล้อมรอบร่างกาย จู่ๆ ก็มียมทูตรูปร่างสูงใหญ่ ตะโกนเสียงดังก้องนรก ผู้ใดผูกเวร แม้เมื่ออีกฝ่ายยอมขอขมา แต่ความโกรธไม่รู้จักดับ ผู้นั้นจักถูกผูกไว้ด้วยไฟเวรตลอดกัปกัลป์ โซ่เริ่มร้อน เผาเข้าเนื้อ เปลวไฟไหม้แดงฉานเป็นประกาย ยมทูตยืนรอบข้างตัวเขา ตะโกนเสียงดังเป็นคำพูดที่เขาเคยพูดใส่คนด้วยความโกรธ ตะโกนซ้ำๆ มึงมันคนทรยศ กูไม่มีวันให้อภัยมึงหรอก ไปตายซะ เขาปิดหูไม่ได้ ปิดตาไม่ได้ ทุกคำพูดกลายเป็นไฟเผาร่างเขาจากภายในใจ พุ่งออกมา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร แต่จะระงับได้ด้วยการไม่ผูกเวร อาฆาตคือไฟที่เราจุดไว้เอง แล้วหวังว่ามันจะเผาแค่คนอื่น แต่สุดท้ายมันเผาใจของเราจนมอดไหม้ ผู้ที่รู้จักให้อภัย ไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่คือผู้มีใจใหญ่ กล้าหยุดวงจรกรรม ก่อนมันกลืนใจทั้งสองฝ่าย ข้อคิดจากนิทานธรรมะเรื่องนี้ ความโกรธเป็นไฟที่เผาใจเราก่อนเผาคนอื่น เวรไม่จบ ถ้าใจไม่ยอมจบ ผู้ให้อภัยก่อน ไม่ใช่ผู้แพ้ แต่คือผู้มีชัยเหนือกิเลสทั้งปวง ของฝากธรรมะและข้อคิดดีๆ เพื่อให้เกิดเป็นบุญกุศลในหัวใจ เกิดเป็นอานิสงส์ยิ่งใหญ่แห่งการทำบุญ จงบังเกิดกุศลแห่งบุญด้วยเทอญ อนุโมทนา สาธุ